มาดู บรรยากาศท้องไร่ท้องนายามหน้าร้อนนะครับผม ยามหน้าร้อนเดือนเมษานะครับ ถิ่นตรงนี้นะครับ ก็คือจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ อำเภอ ทุ่งศรีอุดมนะครับตำบลโคกชำและอำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับผมก็จะ บรรยากาศดู แห้งแล้งนะครับ แล้วก็ร้อนด้วยครับผม <coughs> หน้าร้อนก็อย่างนี้นะครับหน้าร้อนหน้าแล้ง ดูนะครับดู สีของดินก็จะรู้แล้วครับว่า มัน ไม่ค่อยมีน้ำนะครับผม มันไม่มีน้ำนี่ฮะดินก็จะแห้ง แล้วก็ดิน ก็จะเป็น ดินทรายนะครับผมดินทราย นี่ครับ ดินทราย หน้าร้อนแบบนี้ก็จะ ชาวไร่ชาวนาก็จะปลูกมันนะครับ ปลูกมันสำปะหลังนะครับนี่ก็จะเห็นเป็นมันนะครับต้นมัน มันสำปะหลัง ครับ ก็ ปลูกขึ้น ก็ขึ้นตามสภาพนะฮะก็บางทีก็อาจจะอาศัยการรดน้ำบ้างนะครับดูดินนะครับผม บรรยากาศหน้าร้อนครับร้อนจริงๆฮะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ บรรยากาศเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะ ท้องไร่ท้องนา ยามหน้าร้อนก็จะปลูกมันครับ ปลูกมันหน้าฝนก็จะ ทำนาครับผม ทำนาแต่ว่าหน้าแล้งก็แล้ง แล้งจริงๆครับผม นี่นะฮะ ถ้า ถ้าจะดีก็ หน้าฝนก็จะดีหน่อยนะครับ หน้าฝนจะดีหน่อย หน้าแล้งก็จะร้อน ทำยังไงได้ล่ะครับ ตามธรรมชาติตามสภาพครับผม ความแห้งแล้ง มันเป็นฤดูกาล นะฮะ นี่ครับผม สีดินโอ้โหดินทรายแบบนี้ครับ แห้งแล้งมาก บางทีก็อาศัยการรดน้ำนะครับผมเจาะเจาะน้ำบาดาลรดอย่างเงี้ยหรือว่าสูบน้ำขึ้นมารดนะฮะปลูกมันแบบนี้นะครับ ถ้าใคร ผ่าน มาก็จะรู้เลยฮะว่าบรรยากาศมัน ร้อน แค่ไหนนะครับต้องมาสัมผัสอย่างนี้ฮะ บางทีก็อยากจะเสกนะฮะ เสกให้พื้นดินตรงนี้เป็นที่อนุดมสมบูรณ์ป่าไม้เขียวขจีมี น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะฮะ ชาวนาชาวไร่ชาวนาก็จะ สะดวกสบายในการเพาะปลูก นะฮะ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมนะครับผม มาชมบรรยากาศ ว่าท้องไร่ท้องนาเดือนมีนาเมษาเนี่ยมันเป็นประมาณนี้นะครับ แห้งแล้งฮะภาคอีสาน อุบลราชธานีนะครับผม แห้งแล้ง บาง ช่วงนี้ก็นานๆฝนก็จะตกทีครับ ถ้าจะให้ดีก็น่าจะตกมาบ่อย <laughs> มาบ่อยๆนะ ดูนะครับ นี่ฮะ คนภาคอีสานก็จะรู้กันว่า ฤดูร้อนนี่ก็จะร้อนจริงๆนะครับผม ยิ่งทุกๆวันเนี้ย น่าสงสารชาวไร่ชาวนานะครับ สงสาร ชนชั้นแรงงานนะครับผม ต้องตากแดดตาก ตากแดดตากตำนะ ดูนะครับ แผ่นดิน ดูความแห้งแล้ง นะฮะ นี่ก็มันสำปะหลังนะครับผม เตรียมเพาะปลูกนะครับ ชมได้นะครับผม นี่นะฮะ บรรยากาศ มาเที่ยวชม ดูความแห้งแล้ง ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม เอาบรรยากาศมาฝากไปเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณที่เข้ามา รับชมนะครับ เอาแล้วปิดยังไงเนี่ย ขออนุญาตนะฮะ